ผู้สิไตร ผู้สิแตงผู้สิไตร เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ห้องนี้แหละปลอดภัยสุดๆแล้ว ฮัลโหลแดนอันนี้รู้เลยเนี่ย ขออนุญาตเข้าครับ ตาดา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 
สวัสดี
กับทรงพลังอย่างมากไม่ใช่เด็กอุ้ยขี้ขับ โอ้ โอ้ ฮ่า ชูปากปีมุงใหญ่ยกเฮ้ยห้องนี้แหละปลอดภัยที่สุดแล้ว เฮ้ยหลบ ห้องน้ำห้องนี้เนี่ย หายตัวโคตรสูงปลอดภัยแล้ว ขึ้นได้หรือเปล่าฮัลโหล ตุ๊ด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  ตุ๊ด หายตัว มาดิมาดิ มาดิ มาดิบอกเลยฆ่ามึงได้ มันไม่ตาย
เมื่อเช้าออก็ส่งมาให้พี่อัน ส่วนตัว
ตุ๊ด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 เปิดเปิดเปิด